UFM Bakery Clinic แก้ทุกปัญหาเบเกอรี่
สารเสริมคุณภาพในขนมปังมีอะไรบ้าง ใช้อย่างไร
ส่วนมากนะคะสารเสริมที่เราใส่ลงไปในขนมปังนะคะก็อย่างเช่นตัว U99 นะคะ U99 เนี่ยเป็นสารเสริมคุณภาพนะคะก็คือเป็นการช่วยร่นระยะในการหมักแป้งนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยขนมปังเนี่ยนะคะเราก็จะมีการนวดนะคะหรือเป็นการหมักเนี่ยนะคะก็คือมันก็จะใช้เวลาเนาะแต่พอเรามีไอสารเสริมตัว U99 ใส่เข้าไปเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยลดระยะในการหมักในช่วงแรกนะคะเราสามารถทำรูปร่างได้เลยนะคะเสียเวลาแค่ช่วงสุดท้ายเท่านั้นนะคะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอันนี้ก็คือเป็นสารเสริมให้กับขนมปังนะคะที่เราจะใช้อีกอย่างหนึ่งมันมีไอ้นี่ด้วยค่ะอาจารย์เพลงที่มันเป็นอะไรนะ แพคโก้ใช่ไหมแพคโก้ 3ใช่ค่ะอาจารย์เพลง
ตัวของแพคโก้ 3 นะคะตัวแพคโก้3เป็น softener ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้กับตัวขนม
ค่ะ อืม
นะคะ นอกจากการที่เราใช้ในขนมปัง
ค่ะ
สามารถที่จะใช้กับเค้กแล้วก็คุกกี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า ใช่ ค่ะ
FM ครบรอบ 60 ปี ทั้งลุ้นทั้งแลกทำขนมแล้วอย่าลืมตัดถุงแป้งสแกน QR Code สะสม UFM Point ไว้แลกของสมนาคุณมากมาย และลุ้นทองอย่างต่อเนื่อง เริ่มสะสมแต้มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ธันวาคม 2568 ไปสแกนกันเลย
UFM Bakery Clinic แก้ทุกปัญหาเบเกอรี่